สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมนะคะ แพ็คจัดส่งให้เป็นรอบวันอังคารนะคะ อังคารที่ 15 ตุลาคมนะ เพราะว่าวันจันทร์ไปรษณีย์ปิดนะคะ หยุดชดเชยนะ เปิดเป็นวันอังคาร แม่ค้าก็นำส่งให้เป็นวันอังคารนะคะ คลิปนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้ให้ค่ะ ไม้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไม้จะเป็นราคา 60 บาททุกต้นเลยนะคะ ซื้อ 5 ต้นขึ้นไปนะคะ ส่งให้ฟรี ตั้งแต่ 5 ต้นขึ้นไปนะคะ 5 6 7 8 9 10 ต้นเนี่ยจัดส่งให้ฟรี แต่ถ้าไม่ถึง 5 นะคะ ขอค่าส่งเหมาๆนะคะ โอนอยู่ที่ 40 บาท ปลายทางอยู่ที่ 60 บาท ขั้นต่ำขอ 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้จ้ะ สนใจต้นไหนนะ ค่อยๆดูแล้วก็จดชื่อบอนนะคะ โทรสั่งซื้อหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้นะ 0805194988 ค่ะ จัดส่งให้วันอังคารนะคะ คลิปนี้โปรเคลียร์ตู้ แล้วก็ใบก้ามปูยังมีของอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ จะเป็นใบล้วนๆแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะ ใบสวยเลยละผุดำธรรมชาติแบบนี้พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปตากหรือไปหมักเพิ่มแล้วนะคะ จะใช้ผสมดินก็ได้อัตราส่วนขอเป็น1ต่อ1 หรือจะใช้แบบนี้ล้วนๆเลยก็ได้นะคะ เมื่อมันย่อยสลาย มันก็กลายเป็นดินอยู่ดี เป็นดินเละๆเหลวๆแน่นๆนะคะ ที่อยู่ในกระถางที่เห็นดินแน่นๆ นั่นก็คือเขาย่อยสลายนะคะ นี่จ้ะสวยงามมากนะคะ 1 กล่องเนี่ยนะคะ แพ็คเป็นกล่องให้แบบนี้ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล จะมีถุงละ 1 กิโลแบบนี้ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลโอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 170 บาท ปลายทางรับ 10 กิโลอยู่ที่ 300 บาทนะคะ นี่จ้ะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใบก้ามปูแบบโอน 130 ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ได้ของถูกแต่ได้ช้านิดนึงนะคะ ส่วนปลายทางก็จะอยู่ที่ 5 โล 170 กับ 10 โล 300 ปลายทางได้ของไวแต่ว่าจะแพงกว่าโอนนะคะ ลูกค้าก็เลือกเอานะคะ บางทีสั่งซื้อคู่กับบอนสีแบบโอนอย่างเงี้ย ก็จะได้ไม่พร้อมกันนะคะ บอนสีถึงก่อน เพราะบอนสียังไงก็ต้องส่งแบบ EMS เท่านั้นนะคะ ส่วนใบก้ามปูแบบโอนไหมคะ ส่งแบบลงทะเบียนให้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งแพง เราจะได้ของถูกนะคะ เพราะใบก้ามปูมันไม่บูดไม่เน่าอยู่แล้วลูกค้า รอไล่ๆกันสัก1วัน2วันของก็ถึงนะคะ ตามที่แจ้งเลยนะ เดี๋ยวหลายๆท่านจะว่าบอนมาและใบก้ามปูไม่เห็นมาเลยนะคะ เพราะว่าโอนคือส่งแบบลงทะเบียนนะจ๊ะ ใบสวยงามมากนะคะ สวยแบบนี้ นะคะ ใช้ยังไงก็แบ่งปันลูกค้าแบบนั้นเลยนะคะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ กลับมาที่บอนสีโปรเคลียร์ตู้นะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ มีชื่อว่านินไอยรานะคะ กระถาง4นิ้วรากทะลุแล้วแหละ เห็นไหมนะคะไป up ขึ้นไซส์6ได้ทุกต้นเลยไม้ฟอร์มพุ่งโตล้น4หมดแล้วนะจ๊ะนินไอยรานะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ CF 5 ต้นขึ้นไปนะคะแม่ค้าส่งให้ฟรี ทั้งโอนและปลายทางเลย 5 ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางนะคะ แล้วก็ไม่ถึง 5 ขอขั้นต่ำสัก 3 ต้น ค่าส่งเหมาๆนะคะ โอน 40 ปลายทาง 60 บาทนะเข้าใจกติกากันแล้ว เข้าใจเงื่อนไขกันแล้วก็มาดูรายชื่อบอนกันได้เลยจ้า ต้นนี้องค์หญิงทอฝันนะคะ ใบใหม่ด่างมาเลยเห็นไหมองค์หญิงทอฝันนะคะ60 บาทเช่นเดียวกัน 60 บาททั้งคลิปวันนี้นะคะ เลือกดูได้เลย 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี 5 6 7 8 9 10 ขึ้นไปเนี่ยจัดส่งให้ฟรีนะคะ องค์หญิงทอฝันจ้ะ ต้นนี้ชมพูทวีปนะคะ ก็60 บาทจ้ะไม้บางต้นมันก็มีจำนวนเยอะนะลูกค้าบางต้นมันก็มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นจดมาแล้วเผื่อสำรองเผื่อไม้มันหมดมาสัก2ชื่อให้แม่ค้าก็ยังดีนะคะ บางต้นมาเป๊ะเลย 5-6 ต้น แล้วบางทีต้นที่ เราต้องการไปแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้ไม่ตรง ที่เราเลือกไว้นะคะ ก็เผื่อสำรองให้แม่ค้าสักนิดนึงนะจ๊ะชมพูทวีป60 บาทจ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ เอาไป60 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ด่างแล้วประมาณนี้เลยกระถาง4นิ้วทั้งหมดนะคะ อุสามณีนะคะ ฟอร์มนี้เลยน่าจะมีประมาณ3ต้นนะคะ60 บาท อุสามณีจ้ะอสงไขยนะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะ 4-5 ใบหลอดนะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้60 บาทจ้ะอสงไขยไป up size กระถางเอารากเขาจะทะลุหมดแล้วจ้ะยิ่ง up size มายิ่งโตไวจ้า อันนี้ตรีชดานะมีอยู่2ต้นนะคะ60 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าอมชมพูหวานๆแบบนี้เลย60 บาทจ้า เจ้าสาวนะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้นะ60 บาทนะคะ เจ้าสาวจ้ะ สีบุรีรัมย์นะคะ ก็60 บาทจ้ะฟอร์มสวยๆเริ่มกัดหน้ากัดลายมาแล้วค่ะ อันนี้สีปราดนะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณ2ต้นเนาะ3ต้น2ต้นค่ะ สีปราดนะคะ60 บาทเช่นเดียวกันจ้า นารีบุรพานะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย60 บาทค่ะ เลือกเอานะ5ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต้นละ60 บาททุกต้น ไม่ถึง5ค่าส่งเหมาโอน40 ปลายทาง60 บาท ค่า ขั้นต่ำขอ3ต้นขึ้นไปนะคะ5ต้น6ต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้า ต้นนี้ขุนรัตนาวุฒินะคะ ก็เอาไป60 บาทจะไปขึ้นไซส์กระถาง6นะคะ ไปฟอร์มไม้เอาได้เลยกำลังเริ่มกัดสีนะคะ ไม้มันกำลังโตลูกค้ายิ่ง up size กระถางเขาอะเขาจะยิ่งโตกว่าเดิมเยอะเลยจ้ะ ธิดาสวรรค์นะคะ มีอยู่2ต้นนะ เอาไปที่60บาทจ้า นะคะ ลูกค้าใหม่แนะนำก่อนไม้อยู่ในกระถาง4นิ้วนะ ถ้าที่บ้านมีไม้กระถาง4นิ้วก็หยิบกระถางมาเทียบกับมือดู หรือถ้าไม่มีก็หยิบไม้บรรทัดมานะคะ วัดออกมาเลยเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ4นิ้วนะคะ ไม้บางทีถ้าแม่ค้าซูมเข้ามาอย่างเงี้ยโอ๊ยจอใหญ่ ต้นใหญ่ล้นจอเลยใช่ไหมอ่ะแต่ให้ดูว่ามันอยู่กระถาง4นิ้วนะคะ เวลาได้รับไม้นะคะ จะได้ไม่ผิดจากที่จินตนาการเอาไว้เยอะนะคะ กระถาง4นิ้วเพราะเวลาแม่ค้าขายก็แจ้งไซส์กระถางนะคะ ว่าอยู่กระถางอะไร บางทีมือใหม่จะไม่ได้สังเกตหรือฟังเลยว่าแม่ค้าจับเป็นไซส์ไหนอยู่กระถางอะไรนะคะ เพราะว่าจะเห็นแต่ซูมแบบนี้ก็จะว่าอุ้ยไม้ใหญ่มากโตมากนะคะ อันนี้แนะนำทริคเล็กๆนะคะสำหรับการ CF บอนสีผ่านทางออนไลน์นะคะ เป็นเหมือนกันหมดทุกร้านจ้ะฟังไซส์กระถางนะ แล้วก็ดูฟอร์มได้เลยเนี่ยล้นกระถาง4แล้ว ไปอัพขึ้นไซส์6ได้เลยสบายๆนะคะ อันนี้มีอยู่2ต้นนะธิดาสวรรค์60 บาทจ้ะ หริพุนชัยนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่านะน่าเก็บน่าสะสมเลยล่ะนะคะ ฟอร์มกำลังสวยจากต้นพุ่งแหละนะคะ60 บาทเท่านั้นหริพุนชัยจ้านายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ตับวีรชนค่ะ60 บาทจะมีอยู่ประมาณ3ต้นนะ หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงมีอยู่2ต้นนะคะ ก็ให้ไปที่60 บาทจ้า หนุมานสืบมะคานะคะ มีอยู่3ต้นนะคะ3 4ค่ะประมาณ4ต้นเนาะ60 บาทเช่นเดียวกันจ้า ชายชนนะคะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย เอาไปต้นละ60 บาทนะคะ ชายชนมีหลายกระถางจ้ะ สามารถเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลย ใครอยากรับไปทำกอรับไปทีละหลายๆต้นได้เลยจ้ะ ต้นนี้รัตนสินนะคะ ก็อยู่ที่60 บาทจ้ะ ป้ายสวยๆมาแล้วแบบนี้เลย ต้นนี้พรหมฤาษีนะคะ ก้านแดงๆเลย ป้ายมาแล้วแบบนี้อยู่ที่60 บาทเช่นเดียวกัน มีอยู่ประมาณสัก3ต้นนะคะ พรหมฤาษีจ้า อันนี้ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลมีอยู่สัก4ต้นนะจ๊ะ60 บาทจ้ะ ต้นนี้พญาพันวังนะคะ มีอยู่3ต้นนะคะ60 บาทเช่นเดียวกันจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนอะไรยังไงโทรหาแม่ค้าได้นะคะ 0805194988 จ้า วันนี้รับออเดอร์นอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ไปธุระเนาะธุระก็ต้องทำนะคะ ไม้ก็ต้องขายออเดอร์ก็ต้องรับไว้ก่อนนะคะ ถ้ายังไง แม่ค้าไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ หรือแบบว่ารับสายช้านะคะเพราะติดพันธุระอยู่ก็ใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวแม่ค้าไล่โทรกลับทุกท่านนะคะ แต่ถ้าใครโทรมาจังหวะแม่ค้าว่างพอดีแม่ค้าก็รับสายได้เลยทันทีนะคะ 0805194988 จ้ะสนใจบอนสีสั่งบอนสีได้ สนใจใบก้ามปูก็สั่งใบก้ามปูได้ นะคะคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ